เสาอีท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 โทษทีเวทไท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 เวทระวังระวังบอมระวังบอมระวังบอมไทเวทระวังบอมสิบวิผมมีเวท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 ระวังบอมไทเวทไทเวทมาไทเวทมาระวังบอมขึ้นน็อตขึ้นน็อตมาขึ้นน็อตมาขึ้นน็อตมาขึ้นน็อตขึ้นน็อตขึ้นน็อตผมมีสองวิเตรียมนะสามสองหนึ่งเอาเอาบัตรเอาบัตรเอาเอา ดี พี เอส ดิเอาบัตรเอาบัตรเอา ดี พี เอส เออนั่นแหละไขน็อตไขน็อตสวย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 ไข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 น็อตไปเรื่อยไขน็อตไปเรื่อยโอเคค่อยๆไหลเท้าลงมาไหลเท้าลงมาไหลเท้าลงมา คิว ดับเบิลยู บัตรเลเทอร์ คิว บัตรเลเทอร์ คิว บัตรเลเทอร์ คิว ลุมลุมบัตรเลเทอร์ทางทางเวส คิว คิว ห้าวิผมมีสี่ สาม สองรอนะรอนะหนึ่ง เอาดิเอาเดฟแทงดิฮาโลดิเอาเอาเดฟแทงดิเอาเดฟแทงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไคน็อตไคน็อต
หัวแข็งหัวแข็งอีกรอบหนึ่งมันไม่มีหัว
ไคน็อตไคน็อตไคน็อตไม่เป็นไรไม่เป็นไรไคไคน็อตไว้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 ไคน็อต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 รอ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 อีกเก้าวิผมมีไคน็อตเก้าวิผมมีไคน็อตไคน็อตรอเดฟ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 นะอีกสี่สี่วิมีสามสอง หนึ่งผมมีแล้วนะรวบที่ผมที่ผมที่ผมไม่ได้เลยว่ะเอาดิเอาตัวนี้ตายน็อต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 ไคน็อตไคน็อตไปทางประตู castle ไคน็อตไปทางประตู castle ไคน็อตไว้ไคน็อตไว้ไหลเท้าลงมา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 ไหลเท้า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  ไหลเท้ามาไหลเท้ามา คิววิวแทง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 ค่อยๆไหลเท้าอีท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 ผมมีแล้วนะ ไหลมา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 เอาจีรอนเอาบัตรเลเซอร์ตัวนี้สามสองหนึ่งเอาเอา จี พี เอส สามตัวสามตัวสามตัวไม่ตายว่ะ ไฮเวสเลยไฮเวสไฮเวสไฮเวสก่อนไฮเวสก่อนไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆเข้าทำเดี๋ยวมันก็หมดอ่ะไฮเวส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 มาเวสสามสองหนึ่งที่ผมที่ผมที่ผมที่หน้า castle หน้า castle หน้า castle กลับเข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 ้า castle กลับกลับ castle ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับกลับเข้า castle castle ค่อยๆไถเท้าอีทไถถอยไป ไหลเท้าอีทไหลเท้าอีทไหลไหลไหลเท้าอีทคิววิวคิววิวแทงไว้คิววิวแทงเนี่ยตัวเนี้ยตัวเดียวเนี่ยลุมไว้ลุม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 คิววิวไว้อีกสามวิผมมีนะเตรียมสาม สองหนึ่งเอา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  ดี พี เอส ดี พี เอส ดี พี เอส เอา ดี พี เอส ให้ได้เอา ดี พี เอส นิดเดียวนิดเดียวเอาปิดให้ได้ปิดหน่อยเออสวยค่อยๆค่อยๆเก็บของแล้วแล้วไคน็อตเก็บของแล้วไคน็อตเราลดไปทีละตัวสองตัวมันก็ตายไคไคน็อตไคน็อตพยายามอย่าแหลมเกินอย่าอย่าแหลมเกินค่อยๆไหลลงมา ค่อยๆไหลมา space ไว้ค่อยๆไหลแล้ว space ไหลแล้ว space ไหลเท้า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 เท้าเท้าเท้าไหลเท้ามาเรื่อยไหลเท้าเรื่อยผมมีแล้วนะสามสองหนึ่ง รอรอรอรวบรวบฮิวได้ฮิวได้ฮิวเอาฮิวดิเอาคิวฮิวไล่คิวคิวฮิวให้ตายคิวริวคิวริวเอาฮิวตัวนี้ฮิวถ้าถ้าคิวฮิวได้นี่จบเลยถ้าถ้าฮิวเทเคนโอเคหายเลยหายชนะชนะเลยมันรีบแล้วมันรีบแล้วคิวมันตายแล้วรีบรีบชนะชนะ ชนะแล้วชนะ ไล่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 เฮาเบิร์ดเทียบเก้าไล่ไล่ค่ายหมด วินแล้ววินแล้ว
หนีก็แพ้ของใหม่
ไป
โอปิดมา
ฆ่าไปฆ่ามันฆ่ามันเก็บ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 เออเก็บเก็บผม เฮ้ยอะไรวะของของมันเท่แต่ว่าค้อนอ่ะฆ่ามันหน่อยดิ เท่วะเฮ้ยมันเก็บของมันเก็บของ
เฮ้ยหน่วยเก็บของ
ฆ่ามัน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 ไม่ต้องกลัว
เบนล็อกเลยเก็บสองเบนล็อกเลยเก็บสอง
ฆ่ามันฆ่ามันเตรียมนะสามสอง หนึ่งที่ผม ที่ผมเอาเอาที่ไล่ฆ่าเลย
ตรงนี้มีแทงตัวหนึ่งออนปิง
เออไล่ฆ่าเลยไล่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 เขาเรียกเลยไล่เลย
มานากูหมดกิจไอ้เหี้ย
หมดไปจริงหมดไปแล้วหมดไปแบบไม่เหลือเลย
ไล่ไล่ไล่ ไล่ไล่ไล่เลยไล่เลย ผมยังไม่ค่อยคล่องกับกับโกเลมนะโทษทีตอนแรกแป้งนับสามสองหนึ่งกูปวดหัวเลย ตัวนี้ตัวนี้ตัวหนึ่ง
กิจมานากูหมดแล้วตีธรรมดากิจมานากูหมดแล้วตีตี
นี่ตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยโคตรสมเพชเลย
ตีตี
ไอ้ยาแดงผมมานาหมดไอ้เหี้ยโคตรสมเพชเลย
เฮ้ยเอาอีกเอาอีกเสียเสียออนปิง
ไม่ได้วานากูหมดแล้วกูมี
อ่ะปิงปิงปิง
skill แล้วหมดแล้ว
ปิงปิงปิงเฮ้ยรอบนี้น่าจะได้รูทกันเยอะอยู่นะ
ด้านหลังไหวไหมด้านหลังไหวไหม
เออใครไม่ไหวบอกนะปิงปิงปิงไป
ไหวเพื่อน
เอาของฟ้าไหมของฟ้าเอาไหม
เมาส์อัพ